คุณอาจจะไม่เคยรู้ว่านักปั่นจักรยานหรือนักแข่งทั้งหลายเนี่ย โกนขนหน้าแข้งในคนเอเชียอย่างเราเนี่ยอาจจะไม่มีผลมากนะครับแต่ในฝั่งคนที่เป็นฝรั่งหรือพวกยุโรปอเมริกาเนี่ยพวกนั้นเรียกพันขนเยอะขนดกก็จะมีปัญหาแล้วนักแข่งก็จะโกนกันสาเหตุที่หนึ่งเนี่ยที่เขาโกนเนี่ยก็คือจากการที่ในการขณะการที่เขาแข่งขันอยู่เนี่ยเกิดเป็นตะคริวแล้วต้องเกิดการนวดเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อเนี่ยถ้ามีขนหน้าแข้งเวลาถูไปวนไปอย่างเงี้ยเปิด มันอาจจะทำดึงขนหน้าแข้งของเขาและทำให้เกิดความรู้สึกเจ็บปวดเกิดขึ้นมาได้นะครับข้อที่สองก็คือเวลาเกิดอุบัติเหตุในการแข่งขันหรือในการที่เขาซ้อมอยู่แล้วเกิดบาดแผลถ้ามีขนหน้าแข้งเนี่ยการทำความสะอาดผิวหนังที่เกิดถลอกหรือเกิดมีหินเข้าไปฝังอยู่หรือนู่นนี่นั่นนะครับอาจจะมีปัญหาในการที่จะทำความสะอาด อันดับที่สาม สำหรับนักปั่นเสือภูเขาที่โกนขนหน้าแข้งเพราะใบไม้เล็กๆหรือเศษหญ้าที่มาพันกับ ขนหน้าแข้งเขานะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเหตุนี้อาจจะเกิดกับคนที่เป็นชาวยุโรปหรืออเมริกันซะส่วนใหญ่ชาวต่างชาติเอเชียเราขนไม่เยอะก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าเขาทำกันด้วยนะครับ อันดับแรกคือแบรนด์วิสิตามาจากอะไร
วินซิตาเนี่ยนะครับ
วินสิตาใช่ไหมครับ
วินวินซิตานะครับคือคืออย่างนี้ผมจะจดทะเบียนยี่ห้อเนี่ยนะครับทีแรกผมก็หาอะไรที่มันมันมันเกี่ยวกับกีฬาเกี่ยวอะไรเนี่ยนะ
นะ อืม
ก็ไปนึกถึงคำว่าชัยชนะทีนี้ชัยชนะในภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ victory ผมว่ามันเกิดแล้วใครก็ใช้ทั้งนั้น
อืมใช่
นะครับแล้วก็ไปเที่ยวหาในภาษาอื่น นะครับแล้วก็บังเอิญตอนนั้น ชอบดูภาษาอิตาลีอยู่ก็เลยไปเปิดดูก็ได้คำนี้มานะครับที่จริงมันต้องออกเสียงว่าวินชิตานะครับ
วินชิตา
วินชิตาแปลว่าชัยชนะ victory ไงนะครับ
อ๋อนี่คือภาษาอิตาลี
แต่ว่าผมจดทะเบียนไม่ได้นะครับเพราะว่า
เพราะ
ซี ไอ เนี่ยเจ้าหน้าที่กรมของกระทรวงพาณิชย์บอกจดไม่ได้ C เนี่ยคุณได้ชอช้างกับซอโซ่แค่นั้นเอง
อ๋อ
นะ C V I N พอ ซี ไอเนี่ยเป็นชิไม่ได้บอกให้คุณไม่ได้
อ๋อ
พอเป็นสายอิตาลีบอกไม่เกี่ยวจดไม่ได้ผมเลยบอกว่าเป็นสอเสือได้ไหมก็เป็นกลายเป็นวินซิตา
อ๋อวิสิตาวิสิ
นะครับทีนี้ว่าใช้มานานๆเนี่ยมันก็ก็ติดปาก
อืม
ก็เลยกลายเป็นยี่ห้อวินซิตาคือคือถ้าฝรั่งเรียกวินซิตาถ้าคนไทยก็เรียกวินซิตาไป
วิสิตา เพราะ C C เราจะรู้สึกว่ามันซอโซ่กับซอเสือมาตลอด
มันก็ ใช่
ใช่ไหมฮะ
เป็นชอช้างไม่ได้ผมก็จดไม่ได้
เออ ใช่
มันก็เลยมา
ถ้าเป็นชอช้างอาจจะต้องเติม C H I อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ต้องเป็นเอสอีกตัวก็ไม่ไม่ใช่แล้วครับ
ใช่ไหม มี S อ่าก็ไม่ใช่ละความหมายเปลี่ยน
ความหมายก็ไม่ใช่แล้ว ครับ
นี่คือที่มาที่ไปของ
คำว่า
ของชื่อ
คำ
วิซินตา แล้วเนี่ยตะกี้ที่ผมเห็นตอนแรกผมเห็นแบบผมมันมีงานร่วมแบบเยอะมากเลย มีไทเปไซเคิล
นะครับ อ่า
อันนี้คือคุณอาไปออกบูธโชว์อย่างนี้เหรอครับ
ครับ งานงานที่เราไปออกบูธหลักๆนี่มีสองงานนะครับที่ที่ไต้หวันนะครับ
ฮะ อืม
เดือนสาม
ที่ผ่านมาเนี่ยครับอ๋อ
ครับแล้วก็อีกงานหนึ่งก็ ที่เยอรมัน
ฮะเยอรมันอันไหน
นะครับเยอรมัน ป้ายแดงๆนั้นนะครับ
อันนี้
อ่า
อ๋อ
อันนี้ครับ
ขออนุญาตนะครับ
นะครับอันนี้เป็นเป็นงานจักรยานใหญ่ระดับโลกเลยตอนนี้นะครับ
อ่า
ก็ใหญ่ขนาดที่ เรานึกสภาพว่าเราเราไปเมืองทองเนี่ยนะฮะแล้วก็ปิดทุกฮอลเลยนะฮะ
อืม อืม
Challenger ด้วยฝั่งนี้ด้วยแล้วขายแต่จักรยาน
โอ้โหคือรวมทั่วโลก
ทั่วโลกครับ
มาที่เยอรมัน
ที่เดียวเลยแล้วก็ที่งานเนี่ยเราก็มีโอกาสคุยกับลูกค้าของเราเพราะว่า
ครับ
อยู่ในยุโรปเขาก็มามันง่าย
ฮะ พอมาถึงจุดนี้ผมก็เลยเกิดคำถามเลยว่าคุณคุณอาจับตลาดส่งออกได้ยังไงมันเริ่มจากยังไงคือคือคิดไว้ไหมพี่ว่าแบบ เฮ้ยฉันทำกระเป๋าเราจะต้องส่งออก
คือที่ที่คุยให้ฟังเมื่อกี้ว่าผมเคยขายยางจักรยานอยู่
ฮะ
นะครับแล้วก็สามสิบปีแล้วแหละสมัยก่อนหน้านั้นน่ะผมมีโรงงานอยู่แล้วที่อ้อมน้อยสมุทรสาครนะครับเป็นโรงงานทำแม่พิมพ์ยางจักรยานแล้วก็มีลูกค้าเสนอให้ทำกระเป๋าจักรยาน
อืม อืม อืม
นะครับเราก็เลยลองทำซื้อเข้ามาจ้างโรงงานทำขาย ก็ก็ขายได้แต่ว่าผมจะมีปัญหาเรื่องการควบคุมคุณภาพอะไรพวกนี้
อืม
ต่อมาเรามีที่ตัดผ้าเองเราก็ส่งไปให้กลุ่มแม่บ้านต่างๆตามต่างจังหวัดเนี่ยเย็บ นะครับเย็บหลายที่เชียงราย
อืม โอ้เชียงรายเลยเหรอครับ
ระนองอืม
แล้วไงแล้วพอเขาเย็บเสร็จก็ส่งทาง
อ่า ก็ส่งกลับมาเราก็ตรวจแพ็คส่งไปตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอีกคุณภาพผมปรับปรุงไม่ได้
อืม
นะครับและเรื่องการจัดส่งอะไรพวกนี้
อืม อืม
เพราะว่าส่งนอกเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับคือคุณภาพที่ที่เป็นที่ยอมรับได้ไม่ดีไม่เลวกว่าที่คุณรับปากเขาไว้ คือคุณภาพต้องระดับเนี้ยแล้วก็สองคือระยะเวลาการจัดส่งแต่สินค้าเกี่ยวกับจักรยานที่ได้มาตรฐานยุโรปเลยนี่นะครับเมืองไทยมันไม่มี
อืม อืม อืม
ตอนนี้ก็มีอยู่เจ้าเดียวมันคือ แอล เอ ที่เป็นจักรยานไทยนะแล้วก็ส่งออกได้มาตรฐานซึ่งซึ่งน่าเสียดายอันนึงคือ
อืม
เมื่อก่อนไม่เคยได้ยินจักรยานเฟสสันหรือเปล่า
อ่ะเคยได้ยินผมผมเกิดทันครับ
เคยได้ยินนะครับ นะครับเฟสสันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาระดับเดียวกับไต้หวันเลยเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
อ่า ฮะ
นะฮะ วิ่งคู่กันมาเลยแล้ว
อืม
จู่ๆก็เงียบนะฮะแล้วตั้งแต่นั้นมาจักรยานไทยก็ แทบจะไม่มีอะไรเลย